หันมาจากบอนบันถึงตอนชาติที่สอง มีพระสงฆ์องค์หนึ่งใดเดินดั้นธุดงค์มา มาปรากฏบ้องนี้บ้องถึงวัดใหญ่ผู้ลูกใหญ่ หลวงพ่อจังใดบำเพ็ญให้นางสงบหันแนว
กราบนมัสการหลวงพ่อ ข้าน้อยมาแต่ทางใดน้อ ก็มาแต่ไกลพุ่นละพ่อออกเอ้ย มื้อนี้อีได้มาปรากฏบำเพ็ญเพียรอยู่วัดหม่องเก่านี่แนว แหนมมาเห็นเป็นอุโมงค์น้อยๆ ก็เลยว่าอีมานั่งภาวนาอยู่หม่องนี้ล่ะพ่อออกเอ้ย โดย จั่งซั้นข้าน้อยก็อีได้ถวายภัตตาหารให้หลวงพ่อเด้อ อนุโมทนาสาธุเด้อพ่อออกเอ้ย
ด้วยใจบุญของชาวบ้านมาเลี้ยงควายใจสง่า อานิสงส์บุญพลาทรงให้ควายนั้นได้เฮ็ดนา อุดมสมบูรณ์ทุกหย่อมหญ้าจนได้ผ่านเป็นเศรษฐี พอมีควายกำลังดี มีเงินคำกึกก้องล้น ควายเป็นมงคลให้ชาวนาได้อยู่กินซุ้ม จั่งตั้งชื่อให้ควายเลี้ยงว่า ควายเงินแท้ต่อมาหั้นแนว หันมาจากบทบันถึงฉากที่สามบั้นปลาย บริเวณวัดเก่านี้มีอุโมงค์ลอยพระบาท บนหินลับมีดผาอุโมงค์ไว้ต่อมา เนิ่นนานซาจั่งเอิ้นว่านุโมงค์ แล้วกลับมาเป็นอุโมงค์ตำบลบุฮงเชียงคานทุกวันนี้ เพ็ญเดือนสามจั่งมีงานใหญ่แท้ นมัสการรอยพระบาทภูควายเงินแห่งนี้ ชาวบ้านได้นับถือ กรมศิลปากรได้ยงยื้อขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานที่สำคัญของเมืองเลย ได้พัฒนาจนมาฮอดมื้อนี้หั้นแนว
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดต้นดอกไม้เครือ ไปบูชาฮอยพระพุทธบาทภูควายเงินนำกัน มาเด้อ
หั้นแนว
โอ้ย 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 โอ้ย
ไทเลยนี้มีของดีมาให้เบิง ลำแมงตับเต่าจันเพลินหักเศร้าไว้ซอยกัน หอยพระพุทธบาทผู้คอยเงินนั้นงามเด่นแหล่งเหตุบุญท่องเที่ยวใด เชียงคานนี้จังแม่นดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย